ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบต่อต้อมรถไถนะครับผม โอ้ จำเพิ่นได้บ่ครับ มาเกาะกระแสนำเพิ่นครับ เทื่อดังคือเพิ่นนะครับผม
เทื่อดัง
<laughs> ครับผม เพิ่นมาติดเทอร์โบนะครับผม โอ้ M7508 นะครับ ใส่กรองเลสนะครับ กรองเดิมถอดออกนะครับผม กรองแห้งเลส ว่ามันหม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ อ้าโธ่ PR 70 โอ้ย กรองแห้งเดิมถอดออกนะครับผม เดี๋ยวถ้าฟังเสียงนะครับผม โอ้โห พี่น้อง มีสลักชื่อใส่พร้อมนะครับผม โอ้ เฮ็ดดีนะครับ คืองามแท้ของใหม่เพิ่นนี่ครับ เดี๋ยวถ้าฟังเสียงนะครับผม มื้อก็เฮ็ดงานอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าให้มาเล่นนำแหน่ครับ ก็เลยได้มานะครับผม เพิ่นติดอยู่เขตอำเภอปทุมราชนะครับผม อยู่บ่ไกลบ้านนะครับ ก็เลยได้มาเล่นนำเพิ่นนะครับผม เหลือแต่ใส่สายหั่นบ่ช่าง เหลือแต่ใส่สายเท่านั้นบ่ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเพิ่นเข้ามาได้นะครับผม บ่ฮู้ว่าสเต็ปนี่จักบาทนะครับผม ไปจักชั่วโมงนี่อ้าย โอ้ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น
ผมคิดว่าแนวนั้นนะ
อ้าย สเต็ปนี่จักบาทนะครับ
สเต็ปนี่ 30,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ สเต็ปโบน้อย
โอ้
บ่ได้ใหญ่ส่ำของอ้ายต้อมเด้
แม่นบ่ครับ <laughs> ไปเบิ่งมาแล้ว <laughs> ตัว
สเต็ปโบน้อยครับ
โอ้
ครับ ลักษณะโตอาจจะใหญ่ครับ แต่ว่า
โอ้ครับผม
ภายในก็ยังต่ำกว่าของไอ้ต้อมอยู่ครับ
โอ้ครับผม
ครับ เพราะว่าที่ว่ามันใหญ่เนาะคือเพียงแค่ว่า AR ฝามันใหญ่ขึ้น
อ๋อครับผม
ครับ AR ฝามันใหญ่ขึ้น แต่ว่าระบบใบหน้าใบหลัง ใบหลังนี่จะใหญ่กว่าของพี่ต้อมอยู่
ครับผม
นิดๆครับ แต่ว่าใบหน้านี่ก็น้อยกว่าหลายเลย
โอ้ครับ
สำหรับ 75ครับ
ตัวนี้มันสำหรับ75บ่ครับ
ใช่ครับสำหรับ75ถ้าว่าเอาของต่อต้อมมาใส่
ครับผม
ก็สิกลายเป็นล่อไปเลยครับสำหรับ75เพราะว่าปั๊มเขาน้อย
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
สังเกตเมื่อว่า75นี่มันสิติดเทอร์โบหรือบ่ติดเทอร์โบ มันสิเพิ่มน้ำมันหลายปานใดควันก็บ่ค่อยดำแต่ว่า88นี่
อ๋อ ครับ
เพิ่มไปน้อยเดียวคือมืดจังซี่นะครับ คือลูกปั๊มเขาสิต่างกัน ครับการเทอร์โบก็เลยบ่ได้คือกันจังซี่นะครับ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ครับผม
สเต็ปนี้30,000เท่าใดเนี่ยครับบอกราคาได้อยู่บ่ครับ
35ครับพร้อมกล่องหน่วยเดียวนี่นะครับ
โอ้ครับผม
ครับกล่องใหญ่ไปเลยครับใบเดียว
โอ้ครับ
ครับผม
ถ้ามีเงินแฮ่งสิเอาหลายกว่านี้บ่อ้าย
ครับผมทำอย่างนั้นครับ ก็แล้วแต่ไอ้ลูกค้ามักครับผม
<laughs> อ๋อครับ
แต่ว่าสเต็ปนี่แถวภาคกลางหลายครับ
บ่ครับ
แถวกาญจนบุรีราชบุรีหลายครับ
อืมครับผม
เพราะว่า แต่ละคนก็บ่อยากเอาไว้หน้าเพราะมันดูดฝุ่นหลาย
ครับผม
ครับก็เปลี่ยนเป็นมาเป็นใบใหญ่ใบเดียว
ตัวนี้สิบ่ได้เสียค่าลิขสิทธิ์บ่ครับค่าต้นแบบ <laughs> ครับผมหาฟังเสียงเพิ่นนะครับผม
ได้คือกันครับผม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นร้องนะครับว่ามัน สิต่างเก่าหลายบ่นะครับ
ใส่น้ำมันนี่ก็สตาร์ทฟังได้เลยครับ
อ๋อครับผม
กองบ่ทันได้เดินก็ได้ครับ สตาร์ทฟัง
อ๋อครับผม
รถครับผม
ครับ
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาอ้าย
โอ้บ่เป็นหยังครับอ้ายเอาแต่อ้ายสะดวกเลยครับ ถ้าดังคือเพิ่นนะครับผม
ครับผม
พอได้ยืมเงินเพิ่นบ่แม่นหยังดอกครับ <laughs>
ได้คือกันครับยาวหน่อยนะครับ มันเสียเวลาไปหา
ออกจากนี้ไปไสต่อเนี่ยครับอ้าย
พนาครับผม
อ๋อครับผม
อำเภอพนาแล้วก็ไปเตาง่อยสเต็ปนี่อีกชุดหนึ่งครับ
โอ้ครับผม โอ้ งานบ่แม่นฮอดปีฮื้อพู้นบ่ครับ
งานฮอดประมาณพฤษภาครับผม
<laughs> อืมครับผมเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้นะครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ โดนๆได้เห็นหน้ากัน
คิดฮอดเพิ่นครับบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อบ่แม่นขวบปีพอดีบ่อ้าย
ครับประมาณนั้นแหละครับพี่
เพราะ
ข้าวเดียวเนาะ
ครับผม <laughs> บ่เป็นหยังดอกพี่น้องถ้าเพิ่นเล็ดตนถ้าเพิ่นให้ยืมเงินนะครับ
เห็นแต่ผู้สาวปั๊มเอา ไปให้เพิ่น
<laughs> ถ้างวดรถบ่พอพอได้มายืมนำอ้ายแล้วตั่ว <laughs> ครับผม กองเดิมเอาออกนะครับพี่น้อง กรองเดิมขายอยู่บ่นี่อ้าย ขายอยู่บ่กรองเดิมนี่ ห้วย มันมีผู้อยากได้ท่อพักอยู่ โอ้ย บ่ ตัวนี้ อ้าย ตัวนี้ท่อพักตัวนี้มันใส่กับ M88 ได้ 85 ได้อยู่บ่ครับ
ใส่ได้ครับ แต่ว่าหูยึดบ่ตรงกันครับผม
บ่ตรงกัน โอ้
หูยึดภายในได้ครับ หูยึดภายนอกบ่ได้ครับผม
โอ้ ครับผม มีคนอยากได้นะครับ
ครับ
อ้ายมีของอยู่บ่ครับ เขาอยากได้ท่อพัก
ผมส่งลงใต้ไปสามสี่ชุด เฉพาะท่ออย่างเดียวเลย
ครับผม
ครับ ก็เหลือเฉพาะชุดเทอร์โบ
โอ้ ครับ
เขา เพราะท่อนี่ไปหมดแล้วครับผม
เขาอยากได้ตั้งแต่ท่อพักนะครับ
แม่น คือตรงที่หูยึดข้อท่อนี่บ่คือกันครับ
โอ้
หูยึดข้อท่อบ่คือกัน แต่ว่าก็แปลงบ่หลาย แต่ว่าหูยึดหลังท่อพักคือกันครับ
โอ้ ครับผม กรองเดิมเพิ่นก็ขายนะครับ ว่าซั่น เอ้า คันมีผู้อยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม หรือคอมเมนต์เข้ามาได้ก็ได้นะครับผม อยู่บ่ไกลนะครับ อยู่บ่ไกลกับผม สเต็ปนี่ 35 ใบเทานะครับ เพิ่นว่า ถืกใจลดได้อีกครับ เพิ่นว่า ผมว่าเองนี่แหละ จักเพิ่นว่าบ่ว่า <laughs> คุยง่ายครับ คุยง่าย อ้ายลาวคุยง่ายนะครับ
บอกมาเลยครับ ถ้ามาจากต่อต้อมลดอีกครับ
โอ้ เพิ่นว่าถ้ามาจากต่อต้อมลดได้อีก 2,000 เพิ่นว่า <laughs> โอ้ เว้าเล่นได้แล้วพี่น้อง ลดได้ครับ เพิ่นว่า <laughs> คุยง่ายครับ บ่มีเงินเซ็นเพิ่นก็ได้ครับผม
บางหันบ่ค่อยได้ยินปานใด
<laughs> เอา ถ้าฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดท่อกรองแล้วนะครับผม ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นลองเพิ่นแล้วพี่น้องจั่งสิเมือครับ M7508 นะครับ รถก็ได้ประมาณขวบปีพอดีนะครับผม
เอาแล้วล่ะบ่ แล้วเราสตาร์ทมึงได้ อ่ะ สตาร์ทเลย
แล้วเพิ่นสิสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับผม
8 เส้นแล้ว 8 เส้น โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยอ้ายเพิ่นซื้อมาให้นี่ กินให้เบิ่งแน่ มันได้ยินข่าวว่าพากัน
โอ้
ไล่มื้อละหลายขวด
ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ มาเล่นนำเพิ่น นี่ครับ ค่าจ้างโฆษณาอ้ายเรา <laughs> เอาฟังเสียงพี่น้อง โอ้ ครับผม เสียงก็สิประมาณนี้นะครับผม โอ้ ได้การนะครับผม เป็นไงครับพี่น้อง ได้การครับ เป็นไง ถูกใจอยู่บ่ครับ โอ้ นี่ครับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับผม <laughs> ถูกใจครับว่าซั่น เสียงกะจะคือกันนะครับผม กับ 88 ของเฮานะครับ ติดเทอร์โบใหม่นะครับผม คันนี้ M7508 นะครับ เพิ่งได้ปีหนึ่งนะครับ ชั่วโมงบินก็ 1,200 บ่ครับ อ้ายแล้ววะ เอา เดี๋ยวถ่ายตอนลองให้เบิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ